สวัสดีกันด้วยนะ ก็อยู่กับแบบฟิตนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมา รีหาเมกาโลดอนนั่นเองนะแล้วก็ผมก็จะทำการ ปั๊มนะครับผมปั๊มเมกาโลดอนนั่นเองเนาะก็แต่ว่า ถามว่ามันปั๊มง่ายไหม ก็ ค่อนข้างยากนะ <laughs> ยากสำหรับทุกคนนะครับ ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับผมก็บ้านติดถนนนั่นเองเนาะก็อาจจะได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมานี่ครับผมก็จะทำการรีหาเมกาโลดอนไปเรื่อยๆนะครับผมก็วิธีการปั๊มนะครับก็คือก็จะใช้เบ็ดเลเวลหกร้อยห้าสิบนั่นเองนะก็ทำการปั๊มเมกาโลดอนนั่นเองนะ มันปั๊มได้สองตัวไหมอันนี้ไม่รู้นะครับผมก็รู้แค่เมกาโลดอนนั่นเองเนาะก็เห็นแวบๆมาเห็นคนไลฟ์ใน TikTok อ่ะเขาบอกว่ามันปั๊ม อ่าคาเคนได้อันนี้ไม่ไม่รู้ว่ามันได้ไหมนะครับผมไม่เคยลองไงนี่ครับอันนี้ก็ทำการหาเมกาโลดอนไปเรื่อยๆนะผมเออนี่ครับ ก็ อืม เดี๋ยวรอเมกาโลดอนเกิดนะ เดี๋ยวรอเมกาโลดอนเกิดนะครับผม ก็ วิธีการปั๊มนะครับก็เอาเบ็ดเลเวลหกร้อยห้าสิบมานะครับ มันเป็นความสามารถของเบ็ดนั่นเองนะ แต่ก่อนอื่นนะ <laughs> ก่อนอื่นโอ้โหเดี๋ยวผมต้องไปรีหานั้นเนี่ยเออรีหา เออ แฮตตี้นะครับผมหินมีไหมเนี่ย หินไม่มีเลยอ่ะ ดูหินก่อนนะ เออหินไม่มีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำการเอ่อเอา เอาหินจากตัวหลักก็ได้นะเปลี่ยนเบ็ดก่อนนะครับเปลี่ยนเป็น หกร้อยห้าสิบเนาะแล้วก็ทำการให้ตัวหลักอ่ะเปิดเป็นตอนกลางคืนนี่ครับจากนั้นก็เปิดออโรราด้วยนะครับผมเพื่อทำการให้เอ่อ ให้เมกาโลดอนติดไวขึ้นใช่ไหม อ่าฮะ แล้วผมต้องใส่เหยื่อนี่ไหมอ่ะ ผมต้องใส่เหยื่ออันนี้ไหม หัวปลา โอเค ก็ผมจะปล่อยหลุดนะครับผมปล่อยหลุดเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าเราจะได้เมกาโลดอนนั่นเองนะ อ่าผมได้แล้ว ปล่อยหลุดดูนะครับมันจะขึ้นอ่าขึ้นนะได้เมกาโลดอน Ancient นะครับก็เมกาโลดอนโบราณนั่นเองนะแล้วก็ตกไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ เราตกไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะทำการปล่อยหลุดไปเลยนะครับปล่อยหลุดเด้อปล่อยหลุดนะครับ ก็ตกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะก็เดี๋ยวผมจะเอ่อเอาสักสิบตัวก็แล้วกันนะครับ อ่าถ้าตกไม่ได้ก็ ปล่อยหลุดนะครับผม ปล่อยหลุดเรื่อยๆเลยนะอ่าได้อีกแล้วนะครับผมได้อีกแล้วก็ปล่อยหลุดนะครับดูซิเราจะได้ไหม อ่าตัวที่สองนะครับผมตัวที่สองมาแล้ว ตัวที่สอง ตัวที่สองมาแล้วนี่ครับ อ่าเดี๋ยวปล่อยหลุดนะครับผมปล่อยหลุดเลย ก็เดี๋ยวจะไอ้นั่นก็เลยก็แล้วกันนะครับผมอ่าได้อีกแล้วตอนแรกว่าจะอันนั้นนะ เอาสักห้าตัวก็แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปมันยาว อ่ารอบนี้ไม่รอบนี้ไม่ได้นะครับผมรอบนี้ไม่ได้ รอบนี้ไม่ได้นะครับเมื่อกี้ได้สองตัวใช่ไหม รอบนี้ได้สองตัวนะ มาแล้วครับผม รอบนี้ผมจะได้ไหม รอบนี้จะได้ไหม เอ้ย เดี๋ยวจะปล่อยหลุด อ่าไม่ได้ <laughs> โอเค มันได้ยากเหมือนกันนะทุกคน ไม่ว่าไม่ มันไม่ใช่ว่าแบบจะปั๊มได้เรื่อยๆนะครับผม เออ มันก็ปั๊มได้เรื่อยๆแหละ แบบว่าถ้าเราขยันตกอะนะครับ ถ้าเราขยันตกอะมันก็จะได้เรื่อยๆนะครับผม อันนี้ แต่ว่าผมมันแบบ ผมทำคลิปไง ผมอัดคลิปอะ นี่ครับ ก็ แต่เมื่อกี้ได้สองตัวใช่ไหม อ่า เดี๋ยวจะอีกรอบนึงนะครับ อีกรอบนึง ถ้าไม่ได้อีกผมก็จะตกเมกาโลดอน อ่า จนมันติดเบ็ดเลยนะ จนแบบ จนหมดเนี้ยนะครับ ก็ นั่นแหละ เนี่ย <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ อ่า ผมจะปล่อยหลุดอีกรอบนึงนะครับ ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โอเค รอบนี้ผมจะเอาเมกาโลดอนตัวนี้ละนะครับ ไม่ว่าจะติด อ่า แบบอะไรก็ตามนะ ผมก็จะไม่ปล่อยหลุดแล้วนะ เดี๋ยวเอาเป็นเบ็ดอื่นดีกว่า เบ็ดนี้มันดิ้นอ่ะ เบ็ดนี้มันดิ้นอ่ะทุกคน อ่า รอบนี้ผมก็จะตกแล้วเนี่ย นี่ครับ อยากได้ติดสเปซอ่ะ ได้ไหม อยากให้มันติดสเปซจัง ผมอยากให้มันติดสเปซจังเลย แบบน่าจะสวยงามน่าดูอ่ะ อ่า ได้แล้ว โอเค ครั้งนี้ก็ตกไปเลยก็แล้วกันนะครับ ผมไม่ปั๊มละ เลิกปั๊มละ โอ้โห อันนี้อัดมาประมาณ สามสิบห้า นาทีแล้วเนี่ย นะครับ ตัดออกดีไหมอ่ะ ตัดออกดีไหม เออ ตัดออกดีกว่าเนาะ ไม่ timelapse เอาก็ได้ เออ ผมชอบ timelapse นะ time timelapse เอาก็ได้นะ เออ มาครับผม มา มา โอเค เฮ้ย ถ้าผมไม่ได้อัดคลิปอะ ผมน่าจะปั๊มไปเรื่อยๆแหละนะครับ เมกโบราณ เมกโบราณฮะ อยากติด space ว่ามันมันไม่ติด space ให้ อันนี้อ่าเมกเลโก้นะครับ <laughs> ดู โอเค ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมก็ เออวันนี้ stream ดีไหม stream ดีไหมเนี่ย แบตก็ไม่อำนวยด้วย โอเค ก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับผม โอเค ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผม